ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม LEOEXZENFIRE อย่างแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะเดินทางกับ อุบลราชธานีด้วยขบวนท้องถิ่นที่ 427 นะครับก็ตอนนี้ พอดีมีรถ ด่วน 72 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีกำลังจะเข้าสถานีศรีสะเกษในชานชาลาที่ 2 ครับ เพื่อรอขบวน 142 เข้าชานชาลาที่ 1 นะครับผมเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ขบวนรถมาเลยนะครับ มาแล้วนะครับรถด่วน 72 ไอ้71 นะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีนะครับ วิ่งมาแล้วนะครับ ผ่านจุดตัดแรกมานะครับ เป็นรถด่วน นะครับ ไม่ใช่รถด่วนพิเศษ
เด็กก็ผ่านมาระหว่างชานชาลาที่สองยึดขอบชานชาลาที่สองมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
ซึ่งคันนี้ก็ไปอุบลกันแต่ผมไม่ได้นั่งขบวนนี้นะครับ เป็นผมนั่งรถท้องถิ่นตามเคยครับ นะครับรถด่วน 72 นะครับกำลังจะวิ่งเข้าชานชาลาที่ 2 นะครับผม จะไป มาแล้วนะครับเมื่อกี้มี ยายท่านหนึ่งแกเดินเข้าชิดขอบชานชาลาที่ 2 มากเกินไปครับ ตามไอ้เส้นสีเหลืองๆเนี่ยห้ามชิดมากเกินไปนะครับ ก็เข้าชานชาลาที่ 2 ครับ เป็นรถ NKF หรือ THN นะครับ เป็นรถจากญี่ปุ่นเหมือนเดิม น้อง ของปู่ RHN นะครับ เร่งเครื่องมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 16:36 นาทีนะครับ ก็จะมีขบวน 142 เข้าชานชาลาที่ 1 นะครับ คันนำนะครับกสข1224 นะครับ วีด K3LA NTR นะครับกสมป110นะครับ2110กสข10เอ้ย1136ขออนุญาตตัดไปเลยนะครับ ตอนที่ขบวนรถออก แล้วนะครับขบวนรถเร็วที่ 142 คันหัวรถจักรทำขบวนนะครับ QSY 5204 นะครับ เป็นรถบชสทั้งหมดนะครับ ก็มีรถขนส่งสินค้าด้วย ครับนี่เป็นบชสหมายเลข1099นะครับเป็นเลขสวยซะด้วย ก็ตอนนี้ผมรอ427ยังไม่มานะครับกับ ก็มี THN อยู่ข้างๆนะครับเป็นรถ THN กำลังทั้งหมดเลยเป็นกสข1123นะครับคันท้ายนะครับ นี้รถเร็วนะครับที่จะลงกรุงเทพแล้วก็รถด่วนที่จะเข้าอุบลนะครับเป็น รถญี่ปุ่นนะครับก็หวีดก็เป็นหวีด AW5 เหมือนเดิม ก็วันนี้เป็นวันดีนะครับมี QSY ทำขบวน142เข้ากรุงเทพนะครับเป็น เที่ยวกะเย็นนะครับยังไม่ถึงกะดึกกะดึกจะเป็น14อะไรเนี่ย143หรือ1อะไรนี่แหละครับผมก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยดูตารางเอานะครับ ก็ตอนนี้ จอดรอระหว่าง ขนส่งสินค้านะครับอยู่ฝั่ง สถานีนะครับตอนนี้ผมก็เป็นห่วงกระเป๋า เดินทางกับอุปกรณ์อะไรต่างๆของผมนะครับ <laughs> อันนี้เป็นบชส291นะครับก็เป็นรถชั้น3ซึ่งอันนี้จะเป็นไว้สำหรับขนถ่ายสินค้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถ ด่วนที่71นะครับก็เป็น เรียกว่าหวีด AW5 นะครับเป็นหวีด K3LA เหมือนกันนะครับก็เป็นคันท้ายก็เป็นกสข1123นะครับรถ THN นะครับ HRT ได้เวลาปล่อยขบวนรถออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วนะครับผม <laughs> มีเจ้าหน้าที่ โชว์นิ้วด้วยนะครับผมก็ฝากก็ดูติดตามได้ที่ช่อง LEOEXZENFIRE ตามเคยนะครับ ก็วันไหนว่างๆผมก็จะมาถ่ายรถไฟให้ทุกคนดูอย่างนี้นะครับใครที่ได้ออกกล้องผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ปล่อย71ไปแล้วนะครับก็ สถานีต่อไปเป็นสถานีกันทรารมแล้วก็สถานีรถไฟอุบลราชธานีสถานีปลายทางต่อไปครับ ตอนนี้ก็รอเวลาขบวน142ออกจาก ศรีสะเกษนะครับ ก็142ก็จะให้427วิ่งหลีกอยู่ที่สถานี ห้วยทับทันนะครับไม่ก็สถานีอุทุมพรพิสัย ก็ขออนุญาตตัดไปตอนที่ขบวนรถออกเลยนะครับ ตกใจหมดเลยครับพนักงานเปิดหวีใส่นะครับก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถเร็วที่142แล้วนะครับผมออกจากสถานีรถไฟ ศรีสะเกษนะครับก็สถานีต่อไปเป็นสถานีอุทุมพรพิสัยนะครับผม5204นะครับรถ QSY นะครับ ไปแล้วนะครับผม ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยอย่างสวัสดิภาพนะครับผม ก็ ถ้ามีอะไรบาง จอคลิปก็ขออภัยด้วยครับเป็นเสาไฟนี่แหละ ก็ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่142นะครับอุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับผม ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เอาเป็นว่าขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ